ก็อยากให้พวกเรามีความสุขนะให้พวกเรามี สุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับโอเคนะวันนี้ก็เดี๋ยวจะให้อ่า อ่าอันนิดนึงฮะท่านรองครับนิดนึงขึ้นมา
ทุกคนนะคะวันนี้เป็นวันที่มีความปิติแล้วก็ปลื้มใจเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนน้องๆที่นี่นะคะก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้น้องๆเป็นเด็กดีนะคะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะแล้วก็
ลูกชายด้วยครับน้องคุณครับ อ่าลูกมา
เป็นคนที่ ทำดีต่อสังคมนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ให้น้องๆทุกคนมีความสุขทุกท่านนะคะแล้วก็ขอให้สุขภาพดีนะคะแล้วก็น้องมีอะไรจะ
มีครับให้ให้คุณแม่พูดให้หมดก่อน ลูกอยากพูดนะลูกลูกชายคนเดียวของท่านประธานวพัฒน์นิธิพัฒน์และก็คุณชิบดีครับน้องปูนครับ อ่าอวยพรปีใหม่ให้กับน้องๆทุกคนที่นี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุณณะนิธิธนพัฒน์ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับในวันปีใหม่ด้วยครับ แล้วขอให้ทุกคนเรียนหนังสือให้เก่งครับ
แล้วพูดตอนนี้เรียนที่ไหนคุณ เรียนที่ไหนครับ
ผมอยู่จังหวัดตรังเรียน
อ่าน้ำมาไกลนะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลตรังครับ
ครับจะ
อยู่ชั้นประถมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ป ห้าทับสองครับ
โอ้ปห้าแล้วทับสองครับ เห็นไหมเป็นตัวอย่างที่ดีครับวันนี้ก็เป็นคนหนึ่งเป็นทายาทคนดีของท่านประธานผู้ก่อตั้งบ้านสุภาพปรางพัฒน์นะครับ อันนี้ก็เป็นคนที่ หัวใจเหมือนกันครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกทั้งสามท่านนะครับขอจากบ้านสุภาพปรางพัฒน์อนาคตฝากไว้กับเด็กชายคุณคนนี้ครับขอบคุณขอบคุณมากครับ เอามีอะไรเพิ่มเติมนิดนึงผมว่ายังยังไม่หมดครับยังมีนิดนึงนะเดี๋ยวร้องเพลงให้น้องๆฟังก็ได้นะเดี๋ยวไม่มีปัญหาครับทิ้งท้ายได้ทิ้งท้ายได้ลูกทิ้งท้ายได้ถึงว่าให้เอ่อให้กำลังใจแล้วก็ให้เรียกว่าแสงสว่างนะไปเติมแสงสว่างให้กับน้องๆหลายๆคนเอาลูกเอา
วันปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ ให้เรียนหนังสือเก่งเรียนจนจบ มัธยมแล้วก็มหาวิทยาลัยด้วยนะครับ ก็ขอแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ด้วยหัวใจมุ่งมั่นและศรัทธา พร้อมจะช่วยเหลือเพื่อแผ่ผู้ยากไร้ ชีวิตของคน เลือกเกิดกันไม่ได้ แต่เราเลือกได้ ด้วยตัวเราเอง ล้านกระป๋องล้านความดี ล้านหัวใจที่มีมอบให้เธอ กับความรักมากมาย ร้อยพันหมื่นวัน ด้วยหัวใจ ต่อสังคม วันที่มีความหมาย ด้วยความสุข ที่มีจากใจ กับความอบอุ่นที่มีมอบให้ จะไขว่จะคว้า ด้วยใจเดียวกัน ล้านกระป๋องล้านความดี ล้านหัวใจที่มีมอบให้เธอ กับความรักมากมาย ร้อยพันหมื่นวัน ด้วยหัวใจ ต่อสังคม
ล้านกระป๋องล้านความดี ล้านหัวใจที่มีมอบให้เธอ กับความรักมากมาย ร้อยพันหมื่นวัน ด้วยหัวใจ ต่อสังคม
ล้านกระป๋องล้านความดี ล้านหัวใจที่มีมอบให้เธอ กับความรักมากมาย ร้อยพันหมื่นวัน ด้วยหัวใจ ต่อสังคม